สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกมาเล่นอยู่สารคามอยู่นาคาอยู่ใกล้บ้านก็เลยมา คิดฮอดลูกบ้านคิดฮอดหลานไปหาหลาน พาหลานไปสาปลาอยู่ทุ่งนาพุ่น <laughs> คั้นขี้ตมนำกันเลยพี่น้อง ปลาก็มีแต่ตัวเท่าฝ่ามือนี่ล่ะมันนั่นนี่มันแล้งน้ำบ่ร่วงทงเลยปลาใหญ่บ่มี ก็ มาฮอด แล้วก็มาย่าก็มาบ้านก็คิดฮอดหลานเดะบัดนี้ ลูกมันว่าสิมาเล่นอยู่ว่าปีนี้แม่ว่าซั้น คิดพ้อลูกว่าถามว่าขึ้นนำกันกับแอนบ่ขึ้นอยู่ว่าซั้นก็เลย เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน นึ่งปลาแล้วพี่น้องได้ปลาเนาะเพิ่นนึ่งปลา ปลาข่อตัวใหญ่เติบดอก มากับปลาขาว มาฮอด มาฮอดหว่างทุ่มครึ่งนี่ล่ะ ว่าสิมาแต่วันก็บ่ได้มาแต่วันนั่น คาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่แล้วเป็นตากปลา กู้ปลากู้หยัง มาฮอด นั่น มื้อนี้ก็มาหลานก็มาแม่แตนพ่อเล่ก็มา มานำกันเบิดมื้อนี้ ซุมทีมไปสาปลาวานนี่ล่ะ ไปสาปลามาแล้วก็เบิ่งไปสวนผักเขาเจ้า งามงามข้อยสะออนบ้านห้วยเตยปลูกผัก แต่ว่าผักคะน้ามีทุกผักงาม สะออนเขาเจ้าบอกเก็บบ่บักพริกก็พาหลานเก็บ หลานก็จะฮวดบักพริกเขาเจ้า หากันฮวดบักพริกไปเป็นหุ่นหวด เอามาสร้างบ่กัดจักหน่วยแท้ข้อยว่า กัดนั่นคือสิไห้บ่มีที่ ไปย่างฮวดพริกไปพริกมาไปพ้อบักเขือเคีย เขือเคียน้อยเห็นไหมเขือตำบักหุ่งเขือส้มแหม ไป ในยืนเก็บกินอยู่หั้นทั้งสองคนหยิบกินบักเขือเคียน้อย หยิบกินแต่โอ้ยย่าจะมาเดินพามาหนอนย่าไปแล้ว ไม่กินของเพิ่นมันสิเบิดเด้ว่าซั่น
เพชรพลอยใช่ล่ะ
นอนหลับไป ทั้งสองอ่ะ เอ้า ไล่รถคันใด โอ้ ป๊าด น้องพลอยจั่งใดมานอนโดนแท้ แต่ว่ามานี่เขาก็เห็นหลานผู้เดียวเดะผู้หนึ่งว่านอนอยู่เทิงรถ <laughs> มาแม่ว่าสิมานั่นพู้นนั่งเบิ่งหน้าเวทีไปเบิ่งเขาเจ้าเล่น
คนหลายบ่
หลายช่วงมันถ้าหลายปานใดเดี๋ยวนี้หลังเข้ามาความสิเต็มแล้ว ช่วงเดินเข้ามานี่ล่ะกำลังหลั่งเข้ามาผู้เฒ่าผู้แก่ก็ คนเฒ่าก็หลายมาเบิ่งหมอลำพี่น้อง อยู่ไกลบ่มาเบิ่งเด้อผู้ใดก็ได้มาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย หมอลำบ้านเจ้าของเดะนี่
มื้อเว้นนี่กำลังสิเก็บเงินเพิ่นเห็นเงินจั่งใดจั่งหอบเงินไปให้แม่ กำลังสิเก็บเงินแหม
เออ
พ่อเอาเงินไปอั่นกำลังสิเก็บเงินเข้า เสพ เห็นเงินแล้วฮอดบ่บอกพ่อเดะหอบไปเลย
แม่จ๋าพะนะ
แม่จ๋าแม่
เออ
หนูอยู่ในห้องแต่งตัววันนี้ถือเงินมาปึกหนึ่งแม่จ๋าแม่แม่ว่าซั่น
จ๋า
<laughs>
เอาส่งเงินมาให้แม่เลยวังสิ
เออ
พอแลนน้ำกับว่าท่าน เราบ่รู้เนาะเอาลูกหยิบมา
มื้อนั้นย่าก็เอาเงินให้สองพันไปซื้อนม
อืม
ย่ายายเพิ่นว่าบ่ต้องเอามาดอกว่าซั่น
อืม
ห่วยเอาไปโลดว่าซั่นดอกว่าซื้อให้หลานยามมี
โอ้ยาให้เงินซื้อนมสองพันพุ่นติ
เออว่างั้นเกี่ยวก็แล้วให้ห้าพันพุ่นดิ
ว่า
ซื้อนม <laughs> ซื้อนมเบิดห้าพันพุ่นดิ บ่แม่นบ่ให้ดิให้อยู่
อืม
ฮักหลานเนาะข้อยมาแล้วข้อยก็คิดฮอดเขาอันนี้ส่วนนี้มัดไปดูหลายมันก็ ขับรถมันก็สิเบียดหลายตัว แต่ว่ามื้อแลงก็ออกมาบักค่ำแต่ว่าสี่โมงกว่าบ่ทันได้ออกจากบ้านอยู่ ค่ะเอาจบคลิปนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง